ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็มาเที่ยวเกาหลีกันนะคะ วันนี้มาช่วงเดือนสิงหานะคะ ก็จะเป็นแบบ Korea Summer ซึ่งก็มากับเพื่อนๆทั้งหมด สี่ คนนะคะ ก็คือมีลิลลี่ มีหญิง มีพี่กาย แล้วก็มีเฮียวายุนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเสริมสวยแล้วก็แบบอัปเดตเทรนด์ beauty กันใน vlog นี้ ห้องเรานะคะ คือไฮโซโก้เก๋มากอันนี้คือมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ายมกันหมด แต่จะบอกว่าห้องน้ำอ่ะไม่มีน้ำอุ่น คือหนาวมากทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าแบบ เออ มันจะแบบ refreshing อะไรเงี้ย แต่ว่าบอกเลยว่าหนาวนะคะ รู้สึกสั่นสะท้าน <laughs> อันนี้คือเป็นไอซ์บาร์แบบทำเอง
น้ำเย็นเฉียบเลย
<laughs> จะไปตามหาข้าวและกาแฟ ตอนแรกก็ต้องเลือกว่าจะเห็นชัด ก็คือใส่แว่นสายตาหรือว่าจะใส่แว่นดำดี แต่ว่าเราติดเท่อยู่แล้ว เราก็ต้องใส่แว่นดำ เพราะว่าเราต้องการกันแดดด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังรอให้ไก่นานาชาตินะคะ พ่อหนุ่มหน้ามนคนผมยาว ตามหาพี่กาย เราไปไหนเนี่ยพี่กาย
เนี่ยไปร้านกาแฟหาตรงแถวนี้ร้านตรงนี้ไม่รู้ร้าน
ไปเราไปร้านแบบที่มันเป็น homey cafe ที่เราผ่านกันปะ
อุ้ย
ไปดูดีมาก มีทัดไข่ด้วย ไปไปไป 감사합니다. 네, 欢迎去吧。안녕하세요. เราอยู่ที่ไหนอันนี้พี่หญิง
เราอยู่กันที่วิวนะคะวิว Hospital นะคะ ที่กังนัมค่ะ
อันนี้เพิ่งมาออก vlog นี่ดาราสาวมาออก vlog ค่ะ กับทรงผมทรงใหม่ของเขา
มันหลุดไปละ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเสริมสวยกันพรุ่งนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยว
วันนี้เราจะไปตีกันก่อน มากันทั้งบ้าน
มาส่งแล้วก็ปรึกษาด้วย มาส่งแล้วก็ปรึกษาไปด้วย
มาจ้า แก๊งทำหน้าของเรา
แกงทำหน้าจริงพาเพื่อนรวยมาคลินิกก็เลย happy เลยทีนี้ เพื่อนทำหน้ากันฉ่ำแบบว่า โอ้คนละห้าแสนวอนคนละล้านห้าวอนโหโหแค่รีวิวพาเพื่อนรวยมาด้วย
โครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งกับแม่
กับแม่ เดี๋ยวเราจะไปอีแทวอนกันอุ้ยจริงๆอยากไปดูซูเปอร์สตาร์เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เหรอ ไปดูกันเช้าอะ
แต่ว่าหิวอ่ะ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาซื้อวันกลับ
ไม่เอาจริงอันนี้ก็มีที่อีแทวอน
ว้าวสะดุดรัก ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ยังไม่กินข้าวเลย กินแต่คาเฟ่ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันที่อีแทวอนคลาสโมกึนกอยโออยากอยากสอบถามว่าเวลามีมีเพื่อนเป็น influ รู้สึกไง
รู้สึกดีครับ รู้สึกดีเพื่อนพาไปกินของอร่อยครับ
และป่าไปทำหน้า
แล้วพอไปทำหน้า
พาไปทำหน้าด้วยครับ
แล้วหลังกล้องพูดว่าพูดว่าอะไร
เบื่อเว้ยไอ้สัตว์
อุ้ยใหญ่อยู่นะ
เอ้าทำไมมันไม่มีเนื้อเลยอ่ะรูปมันมีเนื้อเยอะนะ
เนี่ยอยู่ข้างใน
มัน เนื้อไปเที่ยว
เนี่ย เขารู้เรื่อง
เขารู้นะ
เขาเป็นคนประจ
อ๋อ อะไรอาเวกอาเวกเชอรีเชอร์คี
อาเวเกอร์คี
ใช่เป็นร้านชิโอปังนะคะ ซึ่งวันนี้เราสั่งเป็นคาสเตลล่าครีม เราถามว่าอิ่มไหม
มันเริ่ม
ถุงใหญ่มาก เราพี่กายบอกว่าให้เดินไปสั่ง ไปเดินไปเลือกขนมปัง แล้วตัวเองไม่กิน
ให้ไปดูเผื่ออยากกิน
ก็น่าจะเป็นอะไรที่ฮอตฮิตในหมู่คนเกานะคะ เพราะว่าเห็นคนเยอะที่ร้าน
ได้ผมป้อน
ซีรีส์ why why you do this?
Baby, you are my light.
ซีรีส์ why moment.
อร่อยไหมจ๊ะ ไม่ต้อง slow motion ให้
เย่ชิคชิคเวอร์
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
อ่า
อาเชียส
อาเชีย
ไปโอ้ย่านนี้แบบไฮโซโกเก๋กรุบมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหารแบบ fine dining เลอแมคีร้านอาหาร แล้วก็เป็นเวิร์กแบบที่นั่งชิลนะคะ feel แบบ common แต่เป็น common ไฮโซตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ตกสนิทนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหน้าร้อนของเกาหลีเนี่ยพระอาทิตย์จะยาวนานกว่าบ้านเรา ซึ่งเอลี่ก็ไปดู Ralph Lauren มาเมื่อกี้ ราคาแอบสูงนิดนึง ไม่ได้ถูกกว่าปกติเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้ก็อาจจะกลับบ้านเลยอุ๊ยหน้าสดยังดูสดชื่น นี่นะคะ สองคนนี้
ทำไมมันไม่ได้อะ
กำลังจะไปเที่ยวกัน นี่เดี๋ยวลิลลี่จะรอพี่กายตื่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวคาเฟ่กัน
เออกูไปเริ่ม
ให้สองคนนี้ไปเสริมสวยเสริมหล่อกันก่อน
เริ่มง่าย
มีคนหาว่าเราเป็นอะไร เป็นคู่จิ้นทริปเนี้ยมีคนคิดว่ามากับผัวเมีย เป็นคู่ผัวเมีย
เออเป็นคู่จิ้นเป็นคู่จิ้น
เป็นคู่จิ้นแต่จริงๆเป็นอะไร เป็นแก๊งชายแท้สี่คน
เป็นทริปชาย
ทริปชายแท้ แต่งหญิงลอนผมด้วย แต่บอกว่าเป็นชายแท้ อะไรลอนผม ซื้อไปกี่ตัว ถามจริง ซื้อไปกี่ตัว
ไม่รู้จำไม่ได้
<laughs> เราอยู่ร้านอะไรก็ไม่รู้อีกแล้ว วันนี้คือมาเดทกับพี่กายทั้งวัน
เออ
เราหญิงกับวายุ
แฟนกันวันเดย์
ไปกันวันเดียว
รสแบบมาม่าต้มยำเลยอะ
อืม
เออ
อร่อยจริง แต่จะแปะพิกัด Naver Map ไว้นะคะ ต้องมาลองใครมาแถวซองซู
เออ
โคตร local อ่ะคือหนู
เช่นแรนดอมอร่อยหมดเลยอ่ะอืม
คือหนูเวลาหนูมาอย่างเงี้ยหนู random ตลอด
จริงเหรอ
ไม่อร่อยตลอด มีดวงกับของกินที่เกาหลี ฉันรักเกาหลี ว้าว เราอยู่ที่ Tamburins นะคะ Flagship Store ที่เปิดใหม่ มั้งใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่เคยมามาก่อน ปีที่แล้วก็ไม่เห็น ก็คือจะมาช้อปปิ้งน้ำหอมกันนะคะ กับพี่กายวันนี้เป็นแฟนกันวันเดียว วายุกับหญิงอยู่ มาตินคิมไปทำภารกิจล่ากระเป๋าฟรี
ของฟรี
ได้กระเป๋าไหนโชว์เขาดิ โชว์ท่านผู้ชมดิพี่กาย ได้กระเป๋ามาฟรีลง story รูป แต่ตอนนี้
รูปคู่
รูปคู่ใช่แล้วเขาไปทำ
เดี๋ยวแปลให้ดูว่าทำยังไงฮะ
ใช่เดี๋ยวมาบอกวิธีแต่ว่าก่อนจะคลิปจะ on ก็คือ อาจจะหมดคอไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะรีบ on เร็วๆนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เหงื่อแตกโซกๆนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน
ไม่รู้ใคร
ใช่ เจนนี่แบ็คพิง อันนี้อยู่ซองซูนะคะกำลังเดินเล่นเมื่อกี้นี้ไปช้อปปิ้งดะเดซีมา แล้วก็ไปซื้อคอนแทคเลนส์นะคะ เพราะว่าค้นพบว่าสายตาสเปะสปะมาก ก็เลยไปซื้อแบบ One Day Spanish Grey นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Vivi Ring Brown ก็จะเป็นคอนแทคเลนส์ที่แบบ สามารถใส่เป็นแบบรายวันได้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าตอนนี้สายตาลี่แย่มากๆนะคะ มองอะไรก็เบลอไปหมดเลย ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน สวยอ่ะ เป็นบล็อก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 ขึ้นไปอุ้ย หลังจากที่นักช็อปในตำนานทั้งหมด ได้ทำการเหนื่อยมาก
รวมของรวมของหมดแล้ว
ๆ ลงของไปแล้วฮะ เหนื่อยมากอะ หน้าผากแม่งไปขึ้นสึนามิหมดเลยเนี่ย กลับไปต้องไปสลายฟิลเลอร์ ก็คือเรามากินร้านที่ ได้รับความนิยมมากๆในวัยรุ่นชาวเกา ชื่อร้านว่า
วัยรุ่นสองศูนย์
วัยรุ่นซองซู เป็นแบบร้านที่เห็นกระจกไม่มีความ private เลย
มึงมีที่เช็ดแว่นปะ
ชื่อว่าห้องตู้ดารา <laughs> ไม่ใช่ ซองซูดารา น่ากินด้วยอะเราถูก จานละสองสามร้อยแล้วใหญ่ใหญ่แบบ
ได้กล้ามปูขนาดนี้แบบว่าราคาแบบสองร้อย
ถูกเออผมจริง
เชี่ยโหดสัตว์
ถูกจริง คนแก่มาก คนแก่หิวโค้ก <laughs> เหนื่อย เหนื่อยแล้ว
น้ำตาลตก
น้ำตาลตกแล้ว เป็นลม อันนี้อะไรเช็ดแว่น <laughs> คนแก่เช็ดแว่น แก๊งเช็ดแว่น แว่นมัว
ที่นี่อร่อยมาก
อันนี้ roast pasta beef brisket อร่อยมากอะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
สรุปสรุปอันนี้ใช่อะไรกันแน่
เขาเรียกว่า free size มึง
เหี้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้ไซส์อะไร เอ็กซ์ เอส
ไม่ใช่จะไปซื้อตามใช่ไหม
ไม่ซื้อ
ท้องผูกหนัก เราก็หิวมาก มาแวะแมนีมาร์ทไม่ใช่แมนีมาร์ทมินิมาร์ท ตอนนี้ พี่กายกำลังหมกมุ่นกับ อาหารเสริมและการแก้แข็งต่างๆ
เฮ้ยมันมันมันเดือดมากเลยเว้ยมันคือเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเม็ดยาอยู่ในนี้แล้วมันเป็นช็อต แล้วคืออย่างเนี้ยมันคือเป็น Multi Vita Booster Shot เมื่อกี้พรุ่งนี้เช้าจะลองกินดูว่าแม่งช่วยแบบรสชาติมันเป็นยังไงก่อน
มันดูมีนวัตกรรมหลากหลายมากเลยอะ
เออ
ฉันกำลังตามหาของกินอยู่เว้ยฉันหิวมาก ฉันไม่รู้ฉันจะกินอะไรดี <laughs> แต่บ้านอยู่ไหน <laughs>
ได้
มึงว่ากูเหมือนเทเลอร์สวิฟต์ปะ
ซูซูกิสวิฟ รถถังอ่ะเต้าอ้วงอ่ะ
นี่นะคะมาอยู่ที่ไหนคะร้านอาหารจีนที่เราดุ่มๆกันมา
ร้านอาหารจีน
ซึ่ง ได้มิชลินตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึง ปีที่แล้วหรือปีนี้ปีที่แล้ว แล้วก็ปีนี้เลิก <laughs> ไม่ยังยังไม่หมดปียังยังไม่ตัดสินเออก็เป็นสไตล์จีนนะคะอยู่แถวแถวลีอึมอาร์ตมิวเซียมเราให้ ChatGPT นำทางการเที่ยวของเรา ก็คือจะมาเที่ยวแถวแถวย่านฮันนัมนะคะเพราะว่าเราเดินดุ่มๆแล้วมันยังไม่ไม่เท่าไม่เขาเรียกอะไรไม่ทั่ว วันนี้ก็ให้เจหญิงนะคะเป็นชุดคู่ซีรีส์ยูริ อันนี้เป็นซีรีส์วายวายวุโส <laughs> วายวุโส
วายมึงทำกับกูแบบนี้
<laughs> อืม น่ากิน
เค็มอยู่
Star Wars ออก museum กูมันเป็นไง <laughs> อุ้ยเนี่ยโลกสดใสมากครับมึง
วางอันนี้มาด้วย
ว้าว ว่าส่วนอะไรอ่ะ
ส่วนเอ่อชาโตเบรียนเบียนหรืออะไรสักอย่าง
ชาโตบิยอง กลางของเทนเดอร์ลอยไปอีก ดีที่สุดในเหนือ
ใช่
ดีที่สุดยังมาไม่ถึง The best is yet to come เอาเราเล่นมาแล้ว ไหนดูซิดีที่สุดเป็นยังไง อืม ไม่มัน นุ่มๆฉ่ำจริง อร่อย อันนี้ขนาดไม่จิ้มอะไรเลย ไม่มีจิ้มเกลือ ไม่ได้จิ้ม pepper อะไรเลย อร่อยชาโต้บิยอง เลิศ บอกเลยว่าควรกินแน่นอน เนี่ยคนเนี้ยเล่นอาเป็นอากงอ่ะ หล่อด้วยอ่ะ ดาราเต็มเลย ลิซ่าก็มา ร้านเนี้ย
ตรงนี้แล้วแบบเวลาหันมาหน้าซ้ายหันขวา
ฉันประไว้
หน้ายักษ์ออก แปดพันห้าประมาณ
ไอ้กูแปลงร่างไง
กูเป็นลูกคุณหนูปะ
ลูกคุณหนูเลยลูกหนูลิน
อืม
เบียร์กับลินเหล้า
แกมาต้องในตำนาน ไปไหนไปเอาเล็ต
อ๋อเหรอ
ไปเอาเลย
เมื่อวานเรามีเออเรามีค่าอะไร แบบไป ฟอนต์ทุกอย่างเหมือนกัน ใหญ่วะ
ใหญ่มาก
มัน yeah yes
Outlet นี้นะคะก็จะมีของแบรนด์เนมเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Prada Celine Golden Goose นะคะ คือแบบเยอะมากๆ แต่ว่าเอาจริงๆนะลิลลี่แทบไม่ได้อะไรมาจากตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติใครชอบช็อปแบรนด์เนมนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะไปเช็คอินที่นี่ค่ะ
삼백 미터 앞에 시속 육십 킬로미터 박스형 과속 단속 구간입니다.
หลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปช้อปปิ้งมาร์กหน้ากันต่างๆที่เมียงดงนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าราคาดีมากๆ แล้วก็มี Squid Game แบบตัวจริงเสียงจริงมาเล่นกันตรงนี้ด้วย
ร้านเดิม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยบาร์บีคิว by ดรฮงเหมือนเดิมนะคะ
ขับไปทุกคนกิน
โอ ซี ดี มากต้องมาย้ำ
โอซีดีกินอะไรซ้ำๆร้านเดิมๆกับคนเดิมๆ
วันนี้เป็นวันกลับแล้วจ้า ก็เดินทางกันไปที่ View Hospital นะคะ ลิลลี่จัดเต็มการทำหน้าด้วย Ulthera สามร้อยช็อตนะคะ อันนี้เป็น Ulthera Prime บอกเลยว่าเจ็บน้อยลงมากนะคะ แล้วก็มีการฉีดแบบ Botox Skin รวมไปถึง Vivace ในการเติม Exosome ให้กับใบหน้าจะได้สวยรับกลับไทยด้วยจ้า
โอ้ยทำไมไม่บอกให้น้องเขาลดอุณหภูมิให้
ไม่เป็นไรก็เลยทั้ง
ไฮโซ ลวงเรียกรถขากลับ <laughs> พอจะกลับบ้าน มึงใส่เสื้อ Party Time
มันแบรนด์ญี่ปุ่นนะเพื่อน
<laughs> มึงอยากกลับบ้านแหละไอ้เหี้ย
โอ้มา
เวลาเลือกเพื่อนเนี่ยเลือกที่ความตลกให้เลือกที่นิสัย อย่าเลือกคนนิสัยไม่ดีมาเป็นเพื่อน